ดีลธุรกิจแล้วไม่สำเร็จขอขึ้นเงินเดือนไม่ได้ขอเลื่อนตำแหน่งพลาดอะไรเกิดขึ้นดีเสมอเคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่าอะไรเกิดขึ้นดีเสมอนะครับฟังดูแล้วเหมือนกับสิ่งที่มันเป็นเรื่องปลอบใจนะครับแต่จริงๆผมมีตัวอย่างหลายตัวอย่างนะอย่างเช่นช่วงปีวิกฤต สี่สิบ เนี่ยนะครับช่วงนั้นธนาคารเนี่ยปิดตัวลงเยอะมากนะครับผมมีเพื่อนบ้านคนหนึ่งที่รู้จักกันนะฮะแถวนนทบุรีนะครับก็ถูกให้ออกจากงานนะครับจากเป็นที่เขาเรียกว่าตอนนั้นพนักงานที่กินเงินเดือนโดยเฉพาะทำงานเกี่ยวกับบริษัทหลักทรัพย์หรือพวกธนาคารเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นตัวเป็นตัวทำเงินทำทองนะครับไม่ใช่ตัวเงินตัวทองพูดพูดผิดนะฮะอย่างนั้นก็คือมีรายได้มีโบนัสหลายเดือนเลยนะครับอยู่ดีๆช่วงภาวะวิกฤตเศรษฐกิจเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเขาตกงานนะครับตกงานนี่เคว้งเลยคือเราทำงานเราผ่อนบ้านผ่อนรถแล้วเราก็ไม่ได้เตรียมตัวเอาไว้นะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างช่วงนั้นปีนั้นเป็นคนตกงานน่าจะมากที่สุดนะครับมีคนยิงตัวตายที่ตลาดหลักทรัพย์ฆ่าตัวตายเนื่องจากธุรกิจติดลบอะไรพวกนี้เยอะมากนะครับแต่ว่าคนนี้นะเขาทำยังไงทราบไหมครับว่าอย่างพอดีว่าเขาก็ไปออกรถกระบะนะฮะแล้วก็นึกยังไงก็ไม่รู้นะฮะก็คือไปรับขนมเนี่ยนะครับแล้วก็ไปส่งตามบ้านนะครับแรกๆก็ทำเพื่อที่จะประทังชีวิตเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดนะครับพอทำไปทำมาเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าเฮ้ยมันดีขึ้นดีดีขึ้นเว้ยพอผ่านไปไม่กี่ปีนะก็สามารถซื้อบ้านเดี่ยวซื้อรถซื้ออะไรได้เยอะแยะมากมายจากธุรกิจเล็กๆตัวนี้เติบโตขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งบางทีเราคิดว่ามันเป็นวิบากกรรมหรือเป็นสิ่งที่แย่สำหรับเราแต่จริงๆมันอาจจะไม่ใช่นะมันอาจจะกำลังบอกเราอะไรบางอย่างนะครับที่คุณอาจจะกำลังตกงานคุณอาจจะถูกปฏิเสธนะครับข้อตกลงบางสิ่งบางอย่าง คุณขายบ้านให้ลูกค้าเจ้านี้ไม่ได้แต่ปรากฏว่าไปเจอเจ้าใหม่มาเนี่ยเขาเป็นลูกค้าที่น่ารักมากนะครับดังนั้นคำว่าอะไรเกิดขึ้นดีเสมอเนี่ยนะครับมันก็คงจะเป็นหนึ่งที่เราควรจะตระหนักนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมีอยู่สองคำคือคำว่า positive กับคำว่า optimism นะครับคำว่า positive เนี่ยนะฮะก็แปลว่าการมองโลกในแง่บวกนะคือการมองโลกในแง่บวกเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราแก้ไขอะไรมันไม่ได้นะครับอย่างเช่นผมมักจะพูดเสมอเวลาที่รถโดนชนโดนเฉี่ยวเนี่ยนะผมสมัยก่อนผมก็โดนบ่อยนะผมก็บอกว่าเฮ้ย รถมันบุบเนี่ยอย่าให้ใจเราบุบตามนะครับคือเราอย่าไปเสียใจกับมันในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราปรับตัวใหม่นะครับเราบอกเฮ้ยมันอะไรบางอย่างบางสิ่งบางอย่างกำลังดีขึ้นนะนะครับบางสิ่งบางอย่างสิ่งดีๆกำลังเข้ามาเรานะอันนี้ก็เรียกว่ามองบวกกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นหาประโยชน์จากมันแล้วก็มองบวกไปอนาคตภาษาอังกฤษใช้คำว่า optimism นะครับดังนั้นสิ่งเหล่านี้มันก็อยู่ที่เราว่าเราจะฝึกหรือเทรนสมองของเราหรือเทรนวิธีคิดของเรายังไงนะครับมันจะเกิดขึ้นนะครับมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งนะครับผมแถมให้อีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับมีชาวจีนที่อยู่บ้านนอกคนหนึ่งนะครับเขาก็เลี้ยงม้าเอาไว้นะครับอยู่มาวันหนึ่งนะครับม้าเขาเนี่ยก็กระโดดออกจากคอกหายไปในป่านะครับชาวบ้านก็มาพูดแกบอกว่าโอ้เสียใจด้วยนะเรื่องแย่ๆนี้เกิดขึ้นกับท่านนะครับท่านบอกว่าอ๋อมันอาจจะไม่แย่ก็ได้มันอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะครับ พอหลังจากวันนั้นมานะฮะม้าตัวที่หายไปเนี่ยก็พาม้าเป็นฝูงเลยฮะมาหลายตัวเลยมาที่บ้านแกนะครับทุกคนก็มายินดีกับแกบอกโอ้โชคดีมากเลยจากม้าหายตัวนี้มีม้าเข้ามาเนี่ยมันเป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นกับแกแล้วนะแกก็บอกว่าไม่รู้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องดีก็ได้นะครับเราต้องดูกันต่อไปเนาะเพราะว่าสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีอะไรบางบอกบอกเรานะครับก็ปรากฏว่าลูกชายแกเนี่ยกำลังอยู่ในวัยหนุ่มฉกรรจ์เนี่ยนะครับก็เลยไปขึ้นม้าเพื่อที่จะจับม้าป่าเนี่ยนะครับมาฝึกวิ่งนะม้าก็สลัดแล้วตกลงมาแกขาหักนะครับพอลูกชายแกขาหักชาวบ้านก็มาพูดกับแกอีกว่าโอ้ขอเสียใจด้วยนะครับลุงว่าลูกชายลุงนี่ขาหักนะครับเนื่องจากว่ามีม้าเข้ามานะครับลุงก็บอกว่าโอ้มันอาจจะไม่แย่อย่างนั้นก็ได้นะครับทราบไหมฮะว่าต่อมาเกิดอะไรขึ้นต่อมาหนุ่มๆในหมู่บ้านหลังหมู่บ้านแห่งนี้นะครับได้รับการเกณฑ์ไปรบนะครับไปรบในสงครามใหญ่นะครับแล้วปรากฏว่าลูกชายของลุงนี่ขาหักไม่ได้รับการเกณฑ์ไปด้วยนะครับและหนุ่มทั้งหมู่บ้านที่ไปเนี่ยไปเจอข้าศึกใหญ่แล้วก็ตายทั้งหมู่บ้านเลยตายทั้งกลุ่มที่ไปนะครับดังนั้นสิ่งเหล่านี้อะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ยให้เราบอกครับมันดีเสมอมันต้องมีบางอย่างสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันจะตอบกับเรานะครับดังนั้นวันต่อไปไม่ว่าคุณไปดีลธุรกิจแล้วไม่สำเร็จขอขึ้นเงินเดือนไม่ได้นะครับขอเลื่อนตำแหน่งพลาดนะครับคุณให้มองว่ามันกำลังมีบางสิ่งบางอย่างดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับตัวเรานะครับจะทำให้เรามีกำลังใจแล้วจะมองฮะในแง่ของกฎแห่งแรงดึงดูดภาษาเขาเรียกว่าในกรณีที่เราเกิดความรู้สึกขุ่นข้องหมองใจเกิดความหงุดหงิดเกิดความรำคาญใจเนี่ยมันจะดึงสิ่งร้ายๆเข้ามาหาเราแต่ในขณะที่จิตใจเรารู้สึกขอบคุณกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นความรู้สึกขอบคุณนี่ก็แสงเขาเรียกว่ากระแสความถี่ความถี่นี่สูงสุดนะครับความรู้สึกขอบคุณความรักนะฮะแล้วก็ความปลาบปลื้มปิติความเต็มความอิ่มในใจเนี่ยนะครับมันเป็นพลังงานที่สูงมันจะนำสิ่งดีๆมานะครับเมื่อไหร่ที่มันเกิดสิ่งร้ายๆแต่จิตใจเรากลับฟูฟ่องมันกำลังจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเนี่ยมันจะดึงดูดสิ่งดีๆขึ้นมานะครับไม่ว่าเราจะอธิบายด้วยกฎไหนก็แล้วแต่นะผมขอให้พวกเราว่าเวลาที่มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตให้ท่องไว้เสมอว่ามันเป็นสิ่งที่ดีกับเรานะครับอะไรที่เกิดขึ้นมันดีเสมอนะครับสิ่งร้ายๆกำลังจะผ่านไปสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตเรานะครับแล้วเราจะพบกับความสุขพบกับโชคพบกับลาภและพบกับความสำเร็จและความสุขอีกมหาศาลนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเอก Inspire by Doctor Thanom Deesoi นะครับโดยผมอาจารย์เอก ดอกเตอร์ถนอมดีสร้อยนะครับทางช่อง YouTube แล้วก็ช่อง TikTok นะฮะก็เป็นถนอมดีสร้อยนะครับแล้วก็ช่อง Facebook เป็นชวนคุณรวยด้วยอสังหาโดยใช้เงินคนอื่นนะครับตอนนี้มีคอร์สนะครับที่กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งใครที่สนใจในการที่จะปรับความรู้ของตัวเองนะครับยกระดับตัวเองแล้วก็อยากจะมีฐานะที่ดีขึ้นหลังจากที่ใช้ชีวิตมาแบบกัดท่อนกัดแท่นปากกัดตีนถีบชักหน้าไม่ถึงหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือว่ายังไม่พอใจสถานะปัจจุบันอยากจะจับธุรกิจที่มันทำกำไรได้เยอะๆก็ติดต่อเข้ามานะฮะทาง ไลน์ แอท เอก อินสไปร์ นะครับเดี๋ยวผมส่งลิงก์เข้าไปให้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับ